ไปไปลงคลิปเหรอ แต่ไม่ใครดู
สวัสดีครับคุณนะ นู่นยังมานี่
ผัดน้องเซอรี่
อ่าเซอรี่ ไนเซอรี่ครับพี่น้อง
น้องเซอรี่
เฮ้ยพริกคือลายเลยแดงเคืองเลย
โซ โอ้ยบ่เผ็ด
ลำในหม้อเลยมื้อนี้
อ่า
หอยเชอรี่
กินหอยแรงดีกิน ดีกีรีแรงถอย
เหลืองๆเลยครับ
จวด จวดจวดเฮ้ย
เอาไปขวดน้ำมันมาแล้วเนาะ
กวนน้ำมันแล้วให้มันเหลือง ดับสาบเข้าออก
ปรุงรสเลยครับบัดนี้
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่แค่นี้น้อยนึงตามสเต็ป เยอะประมาณนี้
มันอยู่ลึกอยู่ตูด
ว่าจะเป็นซอส น้ำมันหอยต้องคู่กับหอย ของอีแมน
น้ำตาล
สักเล็กน้อยพอออกรสชาติหวาน
ทิพรส
เอ๊ อืม
ผัดแบบแห้งๆมาหน่อย
อืม ยอดยอด
เลิกงานมาก็หาเมนูเลย
อุ้ยหอยจักมาแต่ไส มันไตมาหน้าห้องจับเอาซื่อนี่ เอ้ยจะมีผู้สาวหลงมาเด้อนี่จับเอาซื่อนี่
เพื่อนแหละ
บ่ได้บ่ได้ โอ้ย แสบดัง อุ้ย
เสียบแท้
กลมกลม หนึบหนึบ บหวาน ตัดน้ำตาลน้อยๆ น้ำตาลเข้ม มา
ใส่กะเพราเลย
เฮ้ ยไม่ใช่ผักบุ้งไฟแดงไม่ต้องตกใจ อ๋อหลักแบบนี้
หอมมาก เจอใบกะเพราหอมเลย
ใส่ใบกระเพราแล้วคืนเลยบัดนี้คืนเลย คืนเลย
ดังเลย
ยอด
เรียบร้อยคร
ครัวครัวคัรัวครัวหอย
บ
ลมพัดว้อยว้อย จวดจวดจวด จวดครับจวดจวด นี่แข็ง
แข็งบ่บาดเนี่ย
อุ้ย หัวแข็ง ทอดมันแล้วเนาะทอดมันเหลืองมาแล้ว หนึบหนึบ
ไปครับพร้อมเสิร์ฟ